ส่วนราคาทองคำในบ้านเราเช้าวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อวานปรับขึ้นมาครั้งเดียว50 บาทวันนี้ราคาซื้อขายยังเป็นดังนี้ค่ะราคาทองคำแท่งซื้อบาทละ 24,650 บาทขาย 24,750 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกที่ 25,150 บาทค่ะส่วนราคาทองคำนะคะที่เทรดกันในตลาดต่างประเทศนั้นล่าสุดก็เคลื่อนไหวนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,711 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะซึ่งปัจจัยสำคัญนะคะก็ถือว่านักลงทุนจับตาค่ะการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกานะคะในวันนี้ด้วยคาดการณ์นะคะถึงมาตรการการผ่อนคลายทางการเงินหรือว่ามาตรการที่จะเข้ามาทดแทน Operation Twist ที่จะหมดในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างไรเรามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณณัฐฑีคะตลาดมีมุมมองต่อการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐและมีผลต่อทองคำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับทางด้านการคาดการณ์สำหรับการประชุมของทาง FOMC นะคะแล้วก็จะมีการประกาศในคืนนี้นะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์ว่า
ค่ะ
อาจจะมีการซื้อพันธบัตรระยะยาวมูลค่า 4.5 หมื่นล้าน US ดอลลาร์ต่อเดือนตรงนี้เพื่อทดแทนตัว Operation Twist ที่จะสิ้นสุดลงในสิ้นปีนี้นะคะตรงนี้ก็ถือว่าตลาดมีการคาดการณ์ตรงนี้แล้วทำให้ราคาทองคำนะคะก็ถือว่ายังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้นะคะแล้วก็ถือว่ามีการปรับบวกขึ้นมาจากวันทำการแม้แต่ว่าเมื่อวานนี้จะมีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องติดตามดูแต่ว่าคืนนี้นะคะก็จะมีการประกาศออกมาประมาณตี 2บ้านเรารวมถึงจะมีการแถลงการมุมมองต่อเศรษฐกิจแล้วก็กำหนดนโยบายในช่วง2 ปีข้างหน้าด้วยนักลงทุนก็อาจจะต้องติดตามดูว่าทางสหรัฐอเมริกานะคะจะมีนโยบายมุมมองอย่างไรต่อไปรวมถึงนายเบอร์นันเก้จะออกมาพูดนะคะแต่ว่าก็จะเป็นประมาณตี 2บ้านเรานะคะก็จะดึกสำหรับดึกสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็โอกาสที่ราคาทองคำจะมีการแกว่งตัวผันผวนได้ในคืนนี้ก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการอะไรออกมานะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัวย่อลงแล้วก็มีแรงขายก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เองนะคะเราก็ให้แนวรับของราคาทองคำที่ระดับ 1,705 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็ที่ระดับ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำหลุดระดับ 1,700 เหรียญลงไปนะคะก็ยังให้แนวรับที่ระดับ 1,685 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะถือว่าสำหรับนักลงทุนนะคะที่อยากจะเข้ามาสะสมทองคำอาจจะให้ดูที่แนวรับหลักๆ 1,700 เหรียญ 1,685 แล้วก็ที่ระดับ 1,670 เหรียญซึ่งเราให้แนวรับ ที่สำคัญที่ระดับ 1,670 เหรียญถ้าราคาทองคำไม่หลุดบริเวณนี้นะคะก็อาจจะเข้ามาสะสมได้ส่วนแนวต้านของวันนะคะเราให้ที่ระดับ 1,718 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,733 เหรียญค่ะ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นมุมมองจากคลาสสิกโกนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนนะคะย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแนวรับแรกของวันนี้นะคะที่ Classic Gold Futures ให้ไว้ก็คือ 1,705 และ 1,700 นะคะส่วนแนวต้านไปได้ที่ 1,718 และ 1,726 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ